ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆทวีบ่าววีครับ เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า ถ้าเรียกอา รับมาห้าพัน เรียกลุงเลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่นอน ผมที่ขาวมันดังดอกอ้อ โดนต่อมันต่อย ขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรียวแรงดีไม่มีย่อหย่อน แน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน
มันเป็นไอ้เข้แท้ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เข้เขมรนะ
เกิดนานไปนิด วาซานครับ
อืม
จำได้แค่นี้แหละครับ
สุดยอด
ขอบคุณครับที่ติดตามครับ ทวีบ่าววี นะจ๊ะวาซาน